วันนี้ข้าเกิดใหม่มาเพื่อเก็บเกี่ยวความสำเร็จเพียงอย่างเดียวเพราะข้ามีคำพีรบวิเศษที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโดยการสร้างนิสัยใหม่ที่ดีและเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จทั้งปวงข้าขอสาบานกับตัวเองว่านับแต่นี้เป็นต้นไป ข้าจะท่องคำพีนี้ทุกวันเมื่อตื่นนอนตอนเช้าตอนกลางวันและก่อนที่จะเข้านอนข้าจะไม่ล้มเหลวอีกข้าจะสร้างนิสัยใหม่ที่ดีแทนนิสัยเก่าข้าจะยิ่งใหญ่ข้าจะเข้มแข็งความกระตือรือร้น ซึมซาบลงสู่จิตวิญญาณที่ไม่มีวันหลับไหลวันนี้ข้าเป็นคนใหม่คราบเก่ากลายเป็นทุลีข้าจะเดินอย่างทรนงในหมู่คนพวกเขาไม่รู้ว่าข้าคือพญาอินทรีผู้ยิ่งใหญ่หาใช่ลูกไก่อีกต่อไป จะทักทายวันนี้ด้วยความรักจากดวงใจด้วยพลังของความรักข้าจะโดดเด่นที่สุดในหมู่ชนข้าจะขึ้นสู่จุดสูงสุดของยอดปิระมิดข้าจะเปิดใจรักทุกสิ่งทุกอย่างข้าจะยอมให้อภัยต่อความผิดพลาดของผู้คนข้าจะยินดีช่วยเหลือ สงเคราะห์ผู้อื่นอย่างเต็มกำลังข้าจะซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ข้าคบหาด้วยไม่เอารัดเอาเปรียบใครข้าจะไม่นินทาให้ใครต้องเสียหายหรือเดือดร้อนแต่ข้าจะชื่นชมสรรเสริญเมื่อมีใครทำความดีหรือประสบความสำเร็จแม้เพียงเล็กน้อย ไม่รักตัวทําชั่วมันก็ง่ายข้าจะรักตัวข้าเองข้าจะวขวนขวายทุกวิถีทางให้ตัวเองเป็นคนดีรู้จักใช้พลังของความรักเพื่อเข้าไปนั่งอยู่กลางใจของมนุษย์ทุกคนให้จงได้เพราะข้าคือผู้นำแห่งจิตใจที่แท้จริง จะพยายามจนกว่าจะสำเร็จดุดวัวกระทิงดุที่ต่อสู้ไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวข้าไม่ได้เกิดมาในโลกนี้เพื่อปลาชัยข้าไม่ได้เกิดมาในโลกนี้เพื่อปลาชัยข้าไม่ได้เกิดมาเพื่อความเป็นธรรมดาสามัญข้าเกิดมาเพื่อชัยชนะเพื่อความสำเร็จเพียงอย่างเดียว ข้าไม่ใช่แกะแต่ข้าเป็นพญาราชสีการก้าวแต่ละย่างก้าวแม้จะไม่ให้ความสำเร็จทันทีแต่ถ้าไม่หยุดความสำเร็จย่อมรอคอยอยู่ข้างหน้าการก้าวเดินทีละก้าวไม่ใช่สิ่งที่ยากเย็นดุดการก่อประสาทด้วยอิฐทีละก้อนต่อไป คำว่าล้มเหลวยอมแพ้เป็นไปไม่ได้ยากเกินไปทำไม่ได้จะไม่อยู่ในสมองของข้าอีกต่อไปข้าจะยืนกลานจนกว่าจะสำเร็จทำแล้วล้มเหลวยังดีกว่าหวาดกลัวไม่ลงมือทำข้าจะยอมล้มเหลวบ่อยๆ เพื่อความสำเร็จเพียงครั้งเดียวข้าจะพยายามอีกแม้ร่างกายจะเหนื่อยล้าข้าจะต้องชนะข้าจะต้องสำเร็จ คือสุดยอดมหัศจรรย์ของโลกข้าคือหนึ่งเดียวในโลกนี้ที่ตระหนักในพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติของมนุษย์ดังนั้นข้าจึงเป็นของหายากที่มีคุณค่าสูงล้ำข้ามีแต่ความแตกต่างจากคนอื่นๆอ,อย่างสิ้นเชิงไฟในกายข้าโหมกระพือ เร็วสู่ความรุ่งโรจน์ไม่มีใครเรียนแบบความสามารถของข้าได้ข้ามีพลังแฝงที่อยู่ไร้ขอบเขตข้ามีพลังกายและสมองที่ยังไม่ได้นำออกมาใช้อีกมากมายข้าไม่ได้เกิดในโลกอย่างบังเอิญข้ามาอยังมีจุดประสงค์ข้าจะเป็นขุมเขาไม่ใช่เม็ดทราย ข้าจะมณะบากบันเพื่อกลายเป็นหุบเขาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้าจะรีดพลังแฝงมาใช้จนกว่ามันจะร้องขอความเมตตาข้าจะเติมความเชื่อให้ตัวข้าเองเพื่อที่ว่าอำนาจและพลังมหัศจรรย์จะได้บังเกิดขึ้นในตัวข้าเพราะข้าคือสุดยอดมหัศจรรย์ ันสุดท้ายของข้าข้าจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดข้าจะให้ความรักกับทุกคนก่อนที่ข้าหรือเขาจะจากไปชั่วนิรันด์วันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายดังนั้นข้าจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดด้วยการทุ่มเทพลังทั้งมวล ความปรารถนาและความฝันที่ยังไม่เป็นจริงข้าจะไม่ยอมเสียเวลาพร่ำรำพันถึงความล้มเหลวผิดหวังในอดีตข้าจะไม่วิตกกังวลกับความทุกข์ร้อนที่ยังมาไม่ถึงข้าจะเก็บเกี่ยวทุกหยาดหยดของเวลาด้วยความสุขและร่าเริงเพราะวันพรุ่งนี้และเมื่อวานนี้ เป็นเพียงถ้อยคําของคนโงเ่เขลาคนใกล้ตายเท่านั้นจึงจะรู้ซึ้งถึงคุณค่าของลมหายใจสุดท้ายข้าจะไม่ผัดพรแม้ลมหายใจเดียวข้าจะลงมือทำทันทีที่ใดมีปากไร้สาระข้าจะไม่สะดับที่ใดมีคนหลังยาวข้าจะไม่กลายใกล้ ข้าจะรงแรงให้หนักกว่าที่เคยจนกล้ามเนื้อมันร้องขอความกรุณา น,นาทีเมื่อกี้ดูไปกินนาทีไม่รู้ดูแลสู้ไหมเนี่เราจะเป็นอะไรเมทรายดีไหมฮะเป็นภูเขาเราจะไปเป็นทำไมเพ็รทรายใช่ไหมเราจะเป็นลูกแกะหรือเป็นราชสีเออเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนไปจําไม้เลยบทที่หนึ่งเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนไป จำไว้ให้มั่นคงเลยนับแต่นี้จะไปฟังบรรยายที่ไหนอะไรก็แล้วแต่ต้องเปลี่ยนความคิดก่อนบทที่หนึ่ง <iß ulin> คือเปลี่ยนเลยเปลี่ยนความคิดซะเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนไปถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็ยินดีที่จะเป็นอย่างเดิมจนอย่างเดิมเอาแก้วต้วน้ำชาไปเราก็จะเป็นคนจนอย่างเดิมเราก็จะทุกข์อย่างเดิมก็จะเศร้าอย่างเดิมแล้วก็ทรมานอย่างเดิมและชีวิตเราก็ได้แต่เดิมเดิมเพราะฉะนั้นเราเป็นปัญญาชนไม่เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยน เปลี่ยนมุมมองชีวิตใหม่หมดเลย You s t a running t now ทำเมื่อไรทำเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ tomorrow okay today not yes you must to be it now จำไว้เลย you must to be it now เข้าสังกฤตว่า you must to be it now คุณจงทำมันเดี๋ยวนี้เปลี่ยนครับเปลี่ยนอะไรที่เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยพ่อแม่เปลี่ยนไม่ได้ช่างมันจบพอชาตินี้สวยไปแล้วเสือกไ,ได้พ่อไม่ดีแม่ไม่ดีจบช่างมัน เอากิโลแขวนไว้บนต้นไม้อันหนึ่งตรงทางเข้าบ้านทุกครั้งก็เห็นมันอยู่ช่างมันช่างมันช่างมันใครทําให้เราทุกข์ก็ช่างมันช่างมันช่างมันใครทําให้เราโกรกก็ช่างมัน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 เนี่ยเมือกิโลที่แขวนตามต้นไม้ไหมเยอะเลยที่นี่ประมาณเกือบสามสิบอันแขวนไว้เตือนใครไม่ได้เตือนใครไว้ช่างมันไม่ใช่หรอกใส่หัวมันทุกเท้าทุกเช้าจะไปตลาดพระรามห้าอาจานว่างก็ไปซื้อมาใส่วางไว้เดี๋ยวนกมาเดี๋ยวก็ลอกมาก็ลอกที่นี่ประมาณร้อยกว่าตัว จำได้ทั้งหมดมีร้อยี่เจ็ตัวคอยนับอยู่เอยเออมันหายไป,ปบ้างรขาเปล่ามาแล้วปลเดียวมาแล้วเต็มเลยนี่เมตตาทำต้องเมตตาต่อสัตว์ด้วยสักพักนึงก็คุยกับนกนกกังเขนมาอีกแล้วก็บร้อยตัวเนี่ยส่งเสียงสองทีเขารู้เลยเขารู้อาจารย์เชียนตื่นแล้วก็ลออก,กับนก ราวสะพานแป๊บเดียวเป็นลอยอยู่หน้าบ้านพักแล้วแสนก็ตัว <c oughs> กระป๋องนึงไม่พอเต็มหมดตัวใหญ่ๆสิบกิโลก็ามียี่สิบโลเ็ามีเขามาปล่อยไปตัวเล็กเท่าใบมันการมาขีดอ่ะทีเลยบอกว่านี่ปลาจำยังฟังฟังฟัง,ฟงประดุกทั้งหลายมันเยอะใช่ไหมอยู่ในนี้ปลอดภัยอยู่ในนี้อาจจะไม่มีนําสกุล แต่ข้างหลังเนี่ยเราเปิดออกอย่าออกไปนะถ้าออกไปก็ไม่เป็นไรถ้าออกไปชาวบ้านแถวนี้จะเพิ่มนำสกุลในมือทันทีว่าเป็นปลาดุกฟู <c oughs> <c oughs> หรือไม่ก็ปลาดุกผัดเผ็ดมึงเลือดเอา <c oughs> มันไม่ไปมไม่ไปเพราะมันไม่อยากได้มนมสกุลคําว่าปลาดุกฟู <c oughs> มันกลัวเออกบก็ไม่กล้าโดดอกไปรู้ว่าฝั่งนูน้นบอกอยู่ฝั่งนี้มึงชื่อกบเฉยๆแต่ถ้ามึงอยู่ฝั่งนูน้นกบผัด <laughs> มันมีทางสกุลเนะมันไม่ไปมันรู้เนี่ยไปดูที่นี่เต่าเต่านกนกเยอะเยอะมากเช้าเช้าเราก็บอกครับผีเสื้อเยอะผีเสื้อเยอะกลางคืนก็จะมีหิงห้อยเยอะเลยมีหิงห่ง,ห,งหิงห้อยอยู่มันสิบกว่าตัวมาที่แรกมาตัวเดียวเขาจะตกน้ําแล้วเราก็ไปเก็บขึ้นมาบอกนี่ผีหิงห้อยญาติญาติมึงคงอยู่อัมพาวาเยอะนะมึงไปเรียกญาติมาแถวนี้หน่อยไปอ่ะมึงมานะตอนนี้ประมาณสักสี่ร้อยกว่าตัวแล้ว นี่เราบอกเขาใช่ไหมคุยกับสัพสัตว์มันรู้เรื่องแต่คุยกับมนุษย์ไม่รู้เรื่องเอ่แล้วเช้าๆไก่ก็จะขันเราก็คอยฟังเมื่อก่อนนี้ก็คงจะมาขันด่าเราเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ก็เลยขันเริ่มเอ๊ะยีเอ๊แล้วตอนแรกๆมันขันเราเหมือนกันขันด่าเราทุกเช้ามืดเลยตีสามตีสี่มันขันแล้อยู่ก็รคโลกไอ้หียมันด่าเรทุกวันเหลือไก่เนี่ยเพราะนั้นใครถ้าไม่ทําความดีและชีวิตยังทุกข์อยู่แล้วยังโง่อยู่ไก่ก็จะขันด่าเราทุกเช้าว่า อยู่ก็อะไรเอา้าอยู่ก็รรกเลกๆๆ <c oughs> เปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนใบมดเลยเนี่ยเล็กๆ,ๆ,ๆน้อยชีวิตเรามีความสุขชีวิตเรามีความสุขวันนี้เราเรียนรู้สองเรื่องวันนี้เราเรียนรู้เรื่องหนึ่งสองสามเรื่องสามเรื่องกลับไปชีวิตซ่าเสเลยท่าเส้นเลยสามสี่ชั่วโมงแป๊บเดียวเนี่ย <c oughs> เราก็จะได้เรียนรู้วิธีการหนึ่งรู้เรื่องกายสองก็รู้เรื่องจิตสองเรื่องพอแล้ว มนุษย์ไม่ต้องศึกษาเยอะศึกษาสองสาเรื่องพระอ่านทีไรง่วงทุกครั้งเลยพอหาวไปยครั้งที่หนึ่งแล้วเวย้ยเฮ้ยสองแล้วเวย้ยท่านี้ไม่กล้าหาวแลยเพราะถ้าหาวิธีจะเป็นคนอะไรเลย <c oughs> <c oughs> เพราะฉะนั้นจะใครหาวบ่อยๆต้องหาวหนึ่งสองแล้วต้องหยุดแล้วก็ไปสี่เลยนะสามหาวไม่ได้สามหาวไม่มีใครครบเนี่ยปล่อยนะให้ว่างวางให้เป็นเย็นให้พอเมื่อกี้ในบทที่หนึ่งบทแรก เปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนซะเปลี่ยนความคิดเลยนะยูทิ้งซาวคือคืนยูทิ้งคือคิดใหม่ทําใหม่ทันทีชีวิตเราก็ได้ของใหม่หม,หมดเลยจบลองตัดผมสั้นดูมันก็ได้ในเมื่อผมยาวแล้วมันไม่มีหโยวดโง่ก็ตัดผมสั้นๆมันก็ได้สวยตรงไหนเสื้อเกิดมาต้องตายนี่เมื่อต้องตายทําไมทําให้ชีวิตมีมความสุขซะดีกว่าอยู่กับทุกข์ทำไมจบเนะี่ย เพราะนั้นเราไปที่ไหนก็แล้วแต่ต่อไปนี้ทุกครั้งไปเข้าสัมมนาไปเซมินาร์ที่ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ไปอบรมวิชาการที่ไหนเ้าราชกจการงานเมืองหรือเขามีโอกาสเชิญไปสัมมนาไปเซมินาร์ที่ไหนเราก็ไปแล้วก็ไปอย่าไปทําตัวเป็นลักษณะอย่างที่เราเคยกันบรรยายกันทุกครั้งหนึ่งอย่าทําเป็นตัวล้นอะไรชารล้นถ้วยชาล้นถ้วยชาล้นถ้วยใส่แล้วไม่เข้าแล้วสมมุติเราใส่น้ําไปเต็มแล้วเนี่ยเราใส่ความภูมิรู้เราไปเต็มหมดเนี่ยเราก็ใส่ไม่เข้า เห็นไหมอย่าทําตัวปัญชาล้นถ้วยเฮ้ยอเนนี่กูเรียนแล้วอุ้ยนี่กูฟังบรรยายบ่อยแล้วโอ้ยจาม่เชียงเข้าบรรยายกูเบื่อแล้วกูฟังว่าสิบรอบแล้วเออนี่ชาล้นถ้วยเต็มเต็มใส่ไม่เข้ากลับไปไม่ได้ปัญญาอะไรเลยไม่ได้ความรู้ไม่ได้สาระแล้วก็ไม่ได้เลยเลยเพราะอะไรไปเราไปทําตัวบัญชาล้นถ้วยสองอย่าทําตัวบัญชาก้นทะลุใส่ไปปั๊บลุไปเยี่ยวกลับมาเอ๊จามิเชียงเขาบรรยายอะไรว่ากูลืมแล้วนี่ทําตัวปัญชา ก้นทะลุใส่ไปไม่เต็มไม่ได้เลืองสามทำตัวไปควาชาคว่มถ้วยความถ้วย,ววยอันนี้แย่เลยอันนี้โง่เลยโง่นิรันการเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นคุณโง่นิรันการเลยเพราะอะไรใส่ไม่เข้าแล้วพวกชาล้มถ้วยจะเป็นอย่างนี้เทาเอออย่าทําตัวเป็นเป็ดอย่าทําตัวเป็นเป็ดไม่สําเร็จไม่สําเร็จถึงที่สุด เพราะอะไรเดี๋ยวไปอยู่กันปลาก็ได้เป็นลอยน้ําอยู่กับปลาพักหนึ่งพอเบื่อก็ขึ้นไปเดินอยู่กับไก่ตักแล้วบลาคานลาค้า,าก็ขยับปีกบินแปะแปะแปะแ,แล้วก็ตกแผลนี่ถ้าใ,ใครทําตัวแบบเป็ดบอกได้เลยชีวิตนี้ no success no success แปลว่าไม่ประสบความสําเร็จแน่นอนอย่าไปโทษพระพรหมพรหมลิขิตพระพรหมบอกกูไม่ได้ลิขิตมึงไม่เกี่ยวกับกูเลยอย่าไปโทษสวรรค์ลิขิต Yeah. อย่าไปโทษชะตาอย่าไปโทษฟ้าดินเป็นเพราะใครแล้วเราเป็นเพราะเราเป็นพเพราะเ,เราแน่ๆเลยไม่ได้เป็นเพราะใครเลยเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมเราหมดเลยนะเปลี่ยนให้หมดเลยวันนี้หนึ่งวันกลับไปเปลี่ยนเลยนะครับ you change now คุณต้องเปลี่ยนมันเดี๋ยวนี้เนื้อ you must to be now จำทฤษฎี you must to be now คุณจงทำมันเดี๋ยวนี้เลยแล้วคุณจะได้สิทธิ์นั้นทันทีสอบ กี่บทแล้วบทที่หนึ่งคือบทที่สองบทที่สามชาล้นถ้วยบทที่สี่บทที่สี่อยู่จิ้งจบบทที่ห้าอย่าใช้เป็ดเออเป็ดเป็ดและอย่าให้ไก่ขันดาเราว่า อยู่ก็โลกโลก่ยเปลี่ยนเนี่ยพวกเธอก็เปลี่ยนห้าบทได้ใช่ไหมอ้าวมาดูบทที่หกยังไม่เข้าเรื่องเลยนะบทที่หกนี่ตอนเราเกิดใหม่ๆตอนเราเกิดใหม่ๆในจิตของเราไม่มีอะไรเลยไม่มีพ่อไม่มีแม่นะตอนเกิดใหม่ๆนี่ไม่รู้หรอลกรูก้โดยสัญชาตญาณว่ามีพ่อมีแม่แต่ในความคิดไม่รู้หรอกเด็กที่อยู่ในครรน่ะพอออกจากครรนมันดาปึ๊บภาษาพาเรียกว่าเป็นกลละ มรคะปัญจสาขากนละแปลว่าหยดเลือดแดง,งก็สงกระหยดเลือดขาวในถ้ำม,มืดถ้ำม,มืดของพระพุทธเจ้าก็คือบทลูกในถ้ำม,มืดใช่ไหมกนละมรคะก็คือเกิดปฏิกิยาการเกิดเริ่มมีการขยับตัวเป็นลูกอสมรคะกนละมาก่อนมรคะแล้วก็มาเป็นปัญจสาขาปัญจแปลว่าห้าก็มีหัวหนึ่งแขนสองขาสองนี่ปัญจสาขาแล้วก็มีกระบวนการอะไรปฏิสนธิ เพราะนั้นบางคนทําแท้งบอกเอ๊ะทำไมไม่ได้รับกรรมวะกูไม่เห็นกูรับกรรมเลยกูทําแท้งไปทําในช่วงของกนละมะคะปัญจาสาขาแต่ยังไม่ทําถึงช่วงที่เป็นกรรมคือปาติสนธิยังไม่เข้าถึงปฏิสนธิวิญญาณยังไม่เข้าไปสมมติยังไม่มีวิญญาณเข้าไปตรงนี้ก็ยังไม่บาปก็คือถือแค่ปานปฏิบาติเฉยยังไม่เป็นคารุกรรมยังเป็นลาหุกรรมอยู่ ตแต่ถ้าเกิดมีคําเพิ่มในคํานึงคือคําว่าปาติสนธิเสร็จแล้วเสร็จเลยวิญญาณน,นั้นเข้าไปสู่ครันมานดาแล้วเสร็จละตรงนี้เป็นปานาธิบาตแหล,ละกลละมาคะปัญจสาขาแล้วก็ปฏติสนธิมีจิตวิญญาณเข้าไปแล้วนี่ตรงนี้เสร็จเลยแพ้แล้วเราเป็นเจ้ากรรมในเวรกันแล้วมีะบวนการของกรรมในเรื่องของทีปณิกรรมสิบสองเดี๋ยวจะอธิบายวันหลัง วันนี้ไม่ได้พูดเรื่องธรรมะเราพูดในเรื่องของสุขภาพก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เราละลายพฤติกรรมก่อนเราเกิดมาไม่มีอะไรแต่เราก็เริ่มใส่ใส่ไรใส่ร้อนใส่หนาวใส่หิวใส่นู่นใส่นี่ใส่พ่อใส่แม่ใส่พี่ใส่น้องใส่พ้องใส่ญาติใส่เงินเงินการงานชื่อเสียงกิจยศบ้านรถครอบครัวความสุขความรักอุบัิใส่ใส่เข้าไปเต็มเลยใครใส่ครับเราแล้วใครจะออกเออก็ดีแล้วของเราวัดรรมเกิน เอาออหมดทุกมันก็หมดไหมหมดแล้วถ้าเอาไว้ทําไมวันนี้จะเอาไว้ทําไมจะเอาไว้ทําไมทุกอ่ะคิดยึดติ้งสนวคิดฟังไปคิดไปเรื่อยๆจะเอาไว้ทําไมทุกก่อให้เกิดอะไรเกิดโลกหน้าเคียวเสียบุคลิกภาพเสียเพอร์ซเนลิตี้เสียทุกสิ่งทุกอย่างเลย เสียเพื่อนเสียสมิตรเสียนู่นเสียนี่หมดเลยเจ็บป่วยแล้วก็ซวยโชคร้าย,ย,ยติดขัดโง่ตัวทุกข์จริงไหมลก่กนะโดยประมาณใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยว่างซะแล้วไปไงสบายแล้วเราก็ใส่ใหม่เข้าไปเราค่อยๆ่อยใส่ชีวิตใหม่เข้าไปใส่แล้วก็แล้วแต่อยู่ที่เราที่เราจะใส่เพราะเรามีปัญญาแล้วอ่ะเพราะเรามีปัญญาแล้วเรารู้เลยขอบคุณพระเจ้าเราบอกตั Thank you God ้งกิ้วกอดเลยชีวิตเราจะมีความสุขแล้ว ่็าจากนี้เราจะไม่อยู่กับทุกโดยเด็ดขาดไม่ฟังนะแต่ก่อนสอนเข้าใจว่าเราต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนไว่อให้ว่างวางให้เป็นเอาออกให้หมดเลยชีวิตเราเปลี่ยนให้หมดเลยจ้จ,จ้ชีวิตเราก็จะมีความสุขแล้วนี่พื้นฐานประมาณห้าหกบทนะชีวิตเราก็จะเริ่มดีขึ้นง่ายๆเลยนะครับอา้าวเข้าใจเนาะตอนนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งบทที่ที่เจ็ดไมเสือเสือตัวนี้ เสือตัวนี้เป็นตอนนี้ยังมันก็ไม่มีวิญญาณไม่มีวิญญาณเพราะเป็นเสือเลซินใช่ไหมยังไม่มีวิญญาณวันนี้เราเอาอะไรใส่เข้าไปในร่างกายเราในจิตใจเราเรา,เอาอะไรใส่สมมตินนะและเซลล์สีแดงนี่นะฟังนะ ใจร้อนใจเร็วงีง้าหงุดหงิดง่ายเอาแต่ใจเวยวายเส้นที่ฉีบขี้เบนยุ้มยิ้มเรื่องเยอะปัญหาแยะถามอะไรก็น่างอคอยหักเนี่ยเหมือนประทูอัมพาปากต้องอ้าหน้าต้องงอคอต้องหักเลยนะจบพวกบรรดาผู้หญิงทั้งหลายถ้าใครเป็นเลิกนี่คือนิสัยแบบนี้คืออะไรงีง้าหหุดหงิดเอาแต่ใจโวยวายเส้นที่ฉีบขี้เบนยุ้มยิ้มเรื่องเยอะปัญหาแยะหน้าถามมีหนอามีคยยิ้มหน้าเหมือนิงกินยาคุมย้อนสอนมา หรือไม่ก,กินยาคุมผิดแถวะพวกนี้จนหน้าอย่างนี้อ่านี่นี่คือนิสัยไม่ดีอันนี้คืออ่อนน้อมถ่อมตนอบออมอารีมีน้ําใจกตัญญูรู้คุณควรีรีโอตตะโสร,รจะนี่มีศีลห้าพรหมวิหารสี่เป็นคนดีทุกลมหายใจเข้าและออกกติกาของโลคยามีอะไรศีลห้าพรหมวิหารสี่เป็นคนดีทุกลมหายใจเข้าและออกจบอันนี้เป็นคนดี เอาอันนี้ใส่เข้าไปก่อนนี่ลูกศิษย์ทั้งหลายเราเอาใส่จิตชั่วเข้าไปก่อนปั๊บเทว่าเสือตัวนี้จะเป็นยังไงเลยทันทีเลยใส่วิญญาณแล้วนายทิดมุกตอบกูดิมูกตอบกูดิอะเสือร้ายใช่ไหมเออมันจะพูดเพราะไหมแลย้ยืนขึ้นยืนขึ้นเลื่งอะไรเลื่องอะไรธมาหากิน่ะชื่อก็ธรามากินพี่พูดคำว่าแม่งแบบเอร์ทำทา่เทำทาเนีย <laughs> เฮเยนะโอ้ยทำได้ยังไงอายุขนาดนี้ม่งบักเอฟเดี๋ยวว่าจบไปนี่นะเจอลูกแม่งบักเอฟสมมติก็พี่ลูกพี่เป็นคนเลวโอเคนี่จ,จิตชั่วจิตชั่วจิตชั่วเราก็จะพูดชั่วคิดชั่วทําชั่วการแสดงออกทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องชั่วชั่วเห็นแก่ตัวงี่เง่าอาัตใจโวยวายเซนสิทีขี้บนยุ้มยิ้มเรื่องเยอะปัญหายแย่หน้าหงิกหน้างอคอหักยิ้มไม่เป็นพูดจาก็รองเท้าแตะตบปาก หรือไม่แต่พูดจาเสร็จต้งองหูเหมือนก็หมาเน่าทั้งตัวเลยไม่พูดปีอวาจาไม่พูดมาธุรลวาจาแต่เอาไม่เอานี้ออกอันนี้ไม่ได้เรื่องแล้วอันนี้ปับ๊บใส่เข้าไปเสือตัวนี้จะพูดว่งไงคุณพี่ครับคุณพี่อายุเท่าไหร่ครับใช่ไหมนะนะพูดเิดหอ่้อนน้ำถมตอนอกอ้อมอารีมีน้ําใจกระตันยูรู้คุณคนแล้วก็ฮีรีโอตปะโซและจกักครบหมดเลยเปลี่ยนครับ เปลี่ยนซะเปลี่ยนนะใครจะเปลี่ยนยกมือขึ้นครับโอ้สาธุขอให้ได้บุคคลใหม่ที่เป็นพ่อแม่ที่ดีเป็นปู่ย่าที่ดีเป็นพี่เป็นน้องที่ดีเลยนับแต่นี้ไปคุณจะได้สิทนั้นทันที <laughs>